โอ้โหหลัง สวยจริงๆ ดูหัวระหว่างเขาเลยครับ โอ้เบ้งเลยครับหลังนี้
ชำรุดนิดหน่อย
โอ้โหดูหลังครับ เกือบมาไม่ทันแล้วครับหลังนี้สวัสดีครับผม วันนี้ ผมสองคนพี่ชาย ก็มาหาผึ้งเช่นเคยนะครับ ไปครับตามพันจุกไปเลยครับ ว่าวันนี้จะเจอผึ้งไหมครับ ถ้าเจอมิ้มก็เอามิ้มนะครับถ้าเจอผึ้งหลวงก็เอาผึ้งหลวงนะครับ ไปครับ นี่ครับปลา แถวบ้านผมนะครับ เป็นน้ำทับเยี่ยวเยอะนะครับ เดินดูไปเรื่อยๆครับ นี่ครับเดินมาสักพักก็เจอแล้วนะครับหลังแรก แต่ว่า อยู่ข้างในป่านี่ครับ โอ้ท่าทางเหมือนจะล้างครับหลังใหญ่ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม ป่า เดี๋ยวให้พาจุกเข้าไปตีนะครับ
ตอนมันล้างไปหลังดีกว่า เฮ้ย
ผมฟันก่อนนะครับ
มันทำ
ได้ครับ หลังใหญ่มากครับหลังนี้ ถ้าจะล้างนะครับไม่รู้ว่ามีขวดน้ำหวานเปล่า โอ้หลังใหญ่นะครับมาช้าไปหน่อยนะครับ หลังนี้ โอ้โห นี่ โอ้ โหดูครับหลัง โอ้โหหัวหวาน ใหญ่นะครับหัวหวาน ใหญ่มากครับหลังนี้ นี่ครับหลังนี้หลังใหญ่นะครับ ครับ นี่ครับหลังแรกของวันนี้นะครับโอ้โห ดูหัวน้ำหวานเขาเลยครับ โหเบ้งเลยครับหลังนี้
ชำรุดนิดหน่อย
โอ้โหดูหลังครับ เกือบมาไม่ทันแล้วครับหลังนี้ ท่านผู้ชมโอ้ หลังใหญ่นะครับหลังนี้ หัวน้ำหวานก็ใหญ่ครับ เดี๋ยวเราก็ชำแหละเลยครับ
ช่วยดูว่า
โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับหลังหัวน้ำหวาน โอ้โห สวยเลยครับ สวยมาก หัวน้ำก็ใหญ่นะครับโดนกิ่งไม้ไปหน่อยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ หัวน้ำ เห็นหัวน้ำแล้วโอ้โห ดีใจเลยครับ หลังแรกของวันนี้ครับ
จับไปจับไป
โอ้โห โห มันว่างครับ
ใหญ่จริง
ผู้ชมดูด้วย
หลังแรกของวันนี้
โอ้ สวยมากครับ อากาศร้อนนะครับ น้ำผึ้งหยดตึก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 เลยครับ ท่านผู้ชมโอ้โหดูดิครับ แถวบ้านผมเรียกผึ้งลีนะครับ โอ้โหหัวน้ำใหญ่มาก มันยากหน่อยนะครับกินเขาเยอะ จัดเลยครับ นี่ครับหลังแรกของวันนี้นะครับ โอ้ ได้โคเลยครับ หลังแรกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หลังที่สองกันนะครับ ไปครับ นี่ครับเจออีหลังแล้วหลังที่สอง
อยู่นั่น
อยู่ไหน
อยู่นั่น
นี่ครับตามพันจุกไปเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวหาทางเข้าก่อนนะครับ
อยู่ที่ใต้เป็นได้นะ
มองไม่เห็นนะครับ ครับเดี๋ยวหาทางเข้าก่อนครับ เจอแล้วครับมีหลังครับไม่รู้ว่าหลังใหญ่ป่ะครับ หลังหาทางเข้าอยู่นะครับ เป็นปลาหนามเยอะนะครับ แล้วก็รกด้วยครับ ผ่านจุกมุดไปแล้วครับ ทางในก็ลงอยู่นะครับ ต้องเคลียร์ทางเข้าแล้ว ลกจัดครับ
ถึงแล้ว
เห็นนะ
ถึงแล้ว
ทางไงไหม
ได้เหมือนกันแหละ เห็นละ
ไหนดูด้วย
เห็นละ
นี่ครับท่านผู้ชมดู เนี่ยโอ้ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับหลังโอ้โหหลังนี้สวยมากครับท่านผู้ชม โอ้โห หลังนี้สวยสวยมาก ดูครับ ผ่านจุกก็ หลังหาทางห้องตัดอยู่นะครับ หลัง โอ้โหหลัง สวยจริงๆ
หัวน้ำแตกครับ
ดูดิ ดูกันโอ้โหหัวน้ำหวาน นี่นะ โอ้โห หัวน้ำหวานแตกหน่อยนะครับ ครับ
มางี้
นี่ครับหลังที่สองครับโอ้โหหัวน้ำหวาน หลังนี้พอจะได้นะครับ
หมดกัด
ฮะ เสียดายมากครับ น้ำหวานแตกหน่อยครับ นี่ครับ
ธุระที่ นี่คือการชำแหละครับ
เหมือนน้ำหวานเขาครับ ไม่ชม
เจอครับ
โอ้โห ดูครับ ท้ายมากรุนแรงไปหน่อยครับ นี่ มันชม หัวน้ำหวานครับโอ้
พอได้พอได้ เยิ้มเยิ้ม
โอ้โห สองรังก็เยอะแล้วนะครับ วันนี้
วันนี้เจอก้อนน้ำดีๆครับ
นี่ครับสองรัง แต่ขนาดนี้เลยครับ เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวเราไปดูรังที่สามครับ เล็กผสมน้อยนะครับ นี่ครับรังที่สามครับท่านผู้ชม ผมให้ดูแล้ว อยู่นู่นเนาะ เห็นไหมครับ รังที่สาม ไม่รู้ว่าหัวน้ำหวานจะใหญ่หรือเปล่าครับ หยิบหน่อยวะ นี่ครับ พันจุกกำลัง ปีนอยู่นะครับ ชัดเลย โอ้โหร่วงโอ้โห พลาดครับ โอ้พลาดร่วงเลย ฟ้าผิดครับหลังนี้ โอ้โหเสียดายเลยครับ
หลังแตกอะ
ไม่รู้ว่าแตกเปล่า หลังที่สามครับไปครับ พลาดนะครับร่วงครับ โอ้โห เสียดายครับ กีพลาดร่วงลงมาครับ โอ้ดีนะหลังนี้ไม่เป็นไร เสียวะ
ไม่ใช่เหรอ
โอ้พลาดหน่อยครับ
นี่ฮะ
โอ้โห นี่ก็หลังที่สามสวยแล้วครับ พลาดตกมาครับ โอ้โห หลังตกเลยครับเมื่อกี้
กิ่งแห้ง
พลาดไปเลยครับ กิ่ง
นี่
อ๋อกิ่งแห้งนะครับหน่อยเดียว ฝาไม่ทันนะครับ หลังนี้สวย หลังไม่ค่อยใหญ่นะครับหลังนี้แต่หัวน้ำหวานใช้ได้อยู่นะครับ ครับ
โอเค
นี่ครับ โอ้ย ไม่ นี่ครับหลังสวยแล้วครับ ไป ตัดหัวน้ำหวานครับ
อืม
โอ้โหนี่สามลังใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้โคอยู่นะครับ นี่ครับ ดูครับ โอ้โห สามรังนะครับวันนี้ ได้โคอยู่ครับ ผมกับพี่ชายวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอคลิปหน้ากันนะครับ กดติดตามพวกผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ไปครับผม